พระคำยามค่ำคืน กฎแห่งจิตวิญญาณ อัญเชิญพระธรรมสุภาษิตบทที่1ข้อ 29 ถึง 31 เพราะพวกเขาได้ชังความรู้ และเลือกที่จะไม่ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพวกเขาไม่ยอมรับคำแนะนำของเรา และไม่ไยดีต่อคำตักเตือนของเรา พวกเขาจะได้รับผลจากวิถีทางของตัวเอง และเต็มอิ่มกับผลจากแผนร้ายของตน เรามาอธิษฐานและใคร่ครวญร่วมกันกับพ่อแม่ลูก ในพระคำยามค่ำคืน ชีวิตเป็นสิ่งล้ำค่าที่ไม่อาจประเมินค่าได้ พระเยซูคริสต์ตรัสว่า แม้ว่าเราจะได้สิ่งของทั้งโลก แต่ต้องเสียชีวิตจะได้ประโยชน์อะไร ความตระหนักรู้คุณค่าของชีวิตช่วยให้เราดูแลชีวิตในทุกมิติ ไม่ว่ามิติทางกายภาพ จิตใจ จิตวิญญาณ ชีวิตเป็นของประทานจากพระเจ้า ฉะนั้นเราทุกคนจะต้องสำนึกในความรับผิดชอบต่อชีวิตอย่างสุดกำลัง มีคนไม่น้อยที่มีปัญหาสุขภาพร่างกาย และจิตอย่างรุนแรง เพราะขาดความรับผิดชอบดูแลตัวเอง ไม่ใส่ใจที่จะเรียนรู้อะไรดีหรือไม่ดีสำหรับชีวิต ชีวิตมนุษย์อยู่ภายใต้กฎสองมิติ มิติหนึ่ง คือกฎธรรมชาติ เราจะต้องเรียนรู้ที่จะทำตัวของเราให้สอดคล้องกับกฎธรรมชาติ เราเปลี่ยนกฎธรรมชาติไม่ได้ เราต่างหากที่จะต้องเปลี่ยนตัวเราให้สอดคล้องกับกฎธรรมชาติ ผู้ฝ่าฝืนกฎธรรมชาติก็ทำร้ายตนเอง กฎอีกมิติหนึ่ง คือกฎแห่งจิตวิญญาณ เป็นกฎแห่งคุณธรรม จริยธรรม และศีลธรรม ถ้าใครฝ่าฝืนก็จะต้องได้รับผลร้ายมาสู่ชีวิต ฉะนั้นถ้าเราต้องการจะมีชีวิตที่มีสุขภาพทั้งกายและใจเข้มแข็ง เราต้องมีความรับผิดชอบที่จะเรียนรู้และปฏิบัติตาม ผู้ที่ไม่ยอมเรียนรู้หลักธรรมหลักการของชีวิต และใช้ชีวิตที่ขัดกับทั้งกฎธรรมชาติและกฎฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าตั้งไว้ เขาจะต้องเก็บเกี่ยวสิ่งที่เขากระทำ พวกเขาจะได้รับผลจากวิถีของตัวเอง และเต็มอิ่มกับผลจากแผนร้ายของตน พระพรของพระเจ้ามาถึงเราไม่ใช่ผ่านทางศาสนา พิธี อีกอันงดงาม แต่พระพรมาถึงทุกคน ที่ดำเนินชีวิตตามหลักการธรรมชาติ และหลักการพระคริสตธรรมคัมภีร์ ผมชอบข้อความ รองรับในเพลงแห่งชีวิตคริสเตียนมีใจความว่า เชื่อและฟังคำไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและฟังคำพระเจ้าประทานชีวิตอันมีค่าแก่เราแล้วอย่าโยนความรับผิดชอบชีวิตนี้ให้ผู้อื่นทำแทนเป็นอันขาด ขอที่เราจะใคร่ครวญและอธิษฐานก่อนนอนหลับพักผ่อน เพื่อจะดำเนินชีวิตในวันรุ่งขึ้นในวันพรุ่งนี้ไปสู่หลักชัยแห่งชัยชนะของชีวิตเรา